แต้วขอแหวกวาเลนไทน์แรกกับไฮโซณัย มีความพิเศษที่ดอกไม้ วาเลนไทน์ใครๆก็ได้กุหลาบ แต่สำหรับคู่ของเจ้าแม่นาคีแต้ว ณฐพร ขอเลือกที่จะแตกต่างด้วยการให้ทิวลิปช่อใหญ่ เป็นสื่อแทนความรักกับหนุ่มประไน ในวาเลนไทน์แรกที่ฉลองด้วยกัน โดยสาวแต้วแคปชั่นไว้ว่า ทิวลิปแดง 9 ดอกสำหรับ 9 เดือนที่คบกันและวันเวลาอีกมากมายที่จะตามมา